สวัสดีครับทุกท่าน ซึ่งวันนี้ทุกท่านกับรายการ FTL Channel นั่นเอง วันนี้เรากลับมากับเกม Line Cookie Run Season 4 หรือ Season 4 นั่นเองครับ และวันนี้ Cookie Run ได้มีอีเวนต์ใหม่มาอีกแล้วให้เรามาเสียเงินกันเล่นๆหรือเปล่าครับ นั่นก็คืออีเวนต์ Halloween นั่นเอง อีเวนต์นี้จะดีขนาดไหน รางวัลจะใหญ่ขนาดไหน เราไปดูกันเลยครับ ลักษณะหน้าตาของ Halloween Event นั่นเอง ซึ่ง Halloween Event นี้ก็คือการรวบรวมคุกกี้ที่หายไปหรือรูปภาพของคุกกี้ที่หายไปนั่นเองครับ ชื่อเต็มของอีเวนต์นี้ก็คือ Collect Halloween Photo Event หรือรวบรวมรูปภาพของเหล่าคุกกี้นั่นเอง โอ้โห และแถมคุกกี้ทั้งหมดอีกต่างหาก จะหาเจอกันไหมเนี่ย ง่ายๆครับ เมื่อเราวิ่งไปตามด่านปกติ มันจะมีรูปภาพแบบนี้ลอยมาครับ ให้เราเก็บ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าทุกรูปที่มาลอยมาจะมาอยู่ในนี้ครับ จะมีคุกกี้บางตัวที่โดนตัดออกครับ ซึ่งที่ผมวิ่งมาประมาณ10กว่ารอบผมก็ได้แค่2ตัวนี้แหละครับ มันจะมาตัวซ้ำเรื่อยๆ แถมอีเวนต์นี้จบเร็วมากครับ ก็คือวันที่ 12 ธันวาก็จบแล้ว โอ้โห บอกได้เลยครับว่าจบเร็วมาไวจบเร็วจริงๆ ผมสงสัยว่า 12 ธันวาหรือพฤศจิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็นี่ครับ รางวัลที่ได้ก็คือนี่เลยเป็น Collect Halloween Photo Event หรือได้รวบรวมของเจ้ารูปภาพทั้งหมดก็จะได้ 1. รางวัล Halloween 2. 31 คริสตัล และ 3. เงิน 1310 นั่นเองครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง 310 มันเกี่ยวอะไร เป็นเศษเป็นติ่งก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะ10 คอยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ถือว่าอีเวนต์ในครั้งนี้น่าจะยากพอตัวน่าดู สำหรับใครที่มี auto run ที่น่าจะเก็บพวกนี้ได้เยอะ สามารถคอมเมนต์บอกที่ได้ด้านล่างเลยนะครับ และใครที่อยากพูดคุยกับผม สามารถคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม